ใบงานที่ 11 สายอากาศท่อนำคลื่นแบบปากแตร วัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจหลักการในการทดลองสายอากาศท่อนำคลื่นแบบปากแตร 2. เพื่อศึกษาการออกแบบและสร้างสายอากาศท่อนำคลื่นแบบปากแตร 3. เพื่อฝึกปฏิบัติการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการวัดสายอากาศแบบปากแตร ต่อไปอุปกรณ์การทดลอง สายอากาศปากแตรจำนวน 2 ตัว เครื่อง Network Analyzer VNA 2.0 1 เครื่อง ชุดคาลิเบรต 1 ชุด 4. หัว SMA 2 หัว และ 5. สายนำสัญญาณพร้อมเข้าหัว SMA 2 เส้น 6. ฐานวางการแพร่กระจายคลื่น 2 ตัว และ 7. คอมพิวเตอร์ 1 เครื่อง ต่อไปจะเป็นการออกแบบและการสร้างจริงของสายอากาศแบบปากแตรนะครับ สูตรมีดังนี้ ต่อไปเป็นการสร้างจริงของสายอากาศนะครับ และนี่คือสายอากาศท่อนำคลื่นแบบปากแตรที่เราสร้างเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะทำการวัดค่าต่างๆนะครับ ต่อไปเราจะทำการวัดค่า S11 นะครับ เลือกที่แถบบน กดเลือก S11 จากนั้นเลื่อนแถบเพื่อเลือกความถี่ตามที่เราต้องการ ความถี่ที่เราต้องการในครั้งนี้อยู่ที่ 2.45 กิกะเฮิรตซ์ หลังจากเลือกความถี่ที่ต้องการแล้ว เราจะมาสังเกตค่า S11 อยู่ที่มุมซ้ายล่างตามที่ลูกศรชี้เลยครับ และในลำดับต่อไปเราจะทำการวัดค่า VSWR นะครับ ดูให้ทั้งสีแดงและสีน้ำเงินเป็น VSWR หลังจากนั้นดูค่าที่มุมซ้ายล่าง สุดท้ายเราจะดูค่า Impedance นะครับ ค่าจะอยู่ซ้ายบนนะครับ เมื่อวัดค่าเสร็จแล้วต่อไปเราจะทำการวัดในระนาบสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กนะครับ เมื่อวัดทั้งสองระนาบเสร็จแล้ว เราจะทำการบันทึกผลลงในช่องตาราง เราจะบันทึกผลทั้งหมด 360 องศานะครับ เมื่อบันทึกผลเสร็จแล้วเราจะนำค่าทั้งหมดมาพลอตกราฟ ซึ่งจะได้กราฟดังรูปนี้นะครับ ต่อไปเราจะนำกราฟทั้งสองมาหามุมหลักและมุมกวาดนะครับ เมื่อหามุมได้แล้วทำการบันทึกลงในช่องบันทึกผล ต่อไปเป็นการหาค่าอัตราการขยายเกนนะครับ สูตรมีดังนี้ เมื่อทำการคำนวณเสร็จแล้ว เราจะนำผลและค่าทั้งหมดลงในช่อง และตอบคำถามท้ายบทต่อไปครับ